คุณผู้ชมคะเรื่องของความสมดุลเป็นหัวใจหลักของทุกเรื่องในชีวิตเพราะหากว่าร่างกายของเรามีภูมิคุ้มกันที่สมดุลแล้ว โรคต่างๆเหล่านี้ก็จะห่างไกลจากตัวเราค่ะโรคที่เกี่ยวกับเรื่องของความเสือเส่อมเขาเสื่อมตาเสื่อมโรคพาทินสันโรคอัลไซเมอร์หรือว่าโรคแพ้ภูมิตัวเองโรค SLE ดังนั้นทําอย่างไรที่จะทําให้ร่างกายของเราอยู่ในภาวะที่เรียกว่าภูมิคุ้มกันสมดุลเราพูดคุยกับหัวหน้าคณะนักวิจัยโอเปอเรชันบีมค่ะศาสตราจารย์ดรพิเชษวิยาจิตราค่ะวันนี้เราพูดถึงกรณีที่เรา ต้องการปรับภูมิคุ้มกันของคนที่มีภูมิคุ้มกันสูงไปมากไปจนถ้ามีปัญหาก็เกิดขึ้นจากการที่ไม่เลือดขาวของเราเนี่ยมันหลั่งสารที่ทําให้เกิดการสร้างภูมิคุ้มกันมากเกินไปค่ะมันก็เกิดความเสื่อมเร็วนะครับแล้วก็ทําให้เกิดการโจมตีตัวเองของภูมิคุ้มกันก็เกิดเป็นโรคอาการแพ้ภูมิตัวเองทั้งหลักกายสารที่ทําให้เกิดความเสื่อมหรืออาการแพ้ภูมิตัวเองเอาเป็นว่าเนี่ยมันมีอยู่5ตัวและว่าหน้าที่ของเราก็คือว่า หาสูตรที่มาปรับในคนที่มีมากเกินไปแล้วเราก็ให้อาสาสมัครใช้สีแคปซูลต่อวันแล้ววันที่15แล้วเราก็เจาะไม่เลือดขาวก็ออกมาดูแล้วก็พบว่าเราก็สามารถลดสารที่มันมีมากเกินไปที่ทําให้เกิดปัญหาในอาการต่างๆนะครับการทดสอบของเราทําที่ศูนย์ใจเทคโนโลยีชีวการแพทย์นะนแล้วก็ภาพที่6ก็จะเป็นเรื่องของความเสือ่อมของดวงตา จริงๆปัญหาตาเนี่ยไม่เคยมีใครพูดถึงว่ามันเกิดขึ้นจากการที่ไม่เลือกขาวสร้างสารที่มีปุ่มกันเยอะเกินไปไม่เคยมีใครพูดถึง,งมันก็เกิดความเสื่อมเร็วนะครับอาการเสื่อมที่เกิดขึ้นก็จะมีน้ำบุญตาเสื่อมนะครับตาแห้งต้อหินต้อกระจกะมา่านตาอักเสบจอประสาตาเสื่อมไม่ว่าชนิดแท้งหรือชนได้เปียกนะครับสูตรของเราเนี่ยสามารถที่จะลด สารที่ทําให้เกิดความเสื่อมเหล่านี้ภาพที่7จนะจะเป็นผลการทดสอบในอาสาสมัครที่ใช้แคปซูลของเรา4แคปซูลต่อวันแล้ววันที่15ก็เจาะไม่เลือดขาวออกมาแล้วก็เปรียบเทียบกับคนที่กินแคปซูลแป้งเป็นตัวควบคุมเป็นตัวหลอ,อกเป็นตัวหลอ,อกเราเห็นว่าไอ้กราฟที่เป็นสีชมพูนะก็คือวัดได้จากอาสาสมัครคที่ใช้เฉพาะแคปซูลของเราะนะครับเห็นว่ามันลดลงมาชัดเจนเมื่อเปรียบเทียบกับคนที่กินแคปซูลแป้ง นะครับเพราะนั้นต้นเหตุมันหายไปต้นเหตุที่มันเกิดความเสื่อมของดวงตามันหายไปเพราะฉะอ,อาการก็ดีขึ้น,นมีกลุ่มตัวอย่างของคนที่มีปัญหาเรื่องความเสื่อมของตาเรามาดูครับในภาพที่9นะครับในภาพที่9จะเห็นว่าในเนี้เราจะมีคนที่เป็นต้อกระจกนะครับสายตายาวน้ำมูนตาเสื่อมตาสู้แสงไม่ได้จอประสาตาเสื่อมแล้วก็ตาแห้ง ต่อลมน้ำมุนตาเสื่อมนะแล้วที่น่าสนใจที่สุดก็คือว่าจอประสาตาเสื่อมชนิดเปียกซึ่งถ้าว่าไม่รีบรักษาแล้วก็มีสิทธิ์ที่จะศูญย์เสียตามองเห็นะนะครับทีนี้เรื่องจอประสาตาเสื่อมอันนี้สําคัญเพราะถ้าหากว่าเป็นแล้วมันต้องฉีดยาเข้าไปในตานะครับซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่น่าสนตีเล,นเลยนะครับเราก็ใช,ใช้เราก็ใช้เฉพาะแคปซูลแล้วก็อาการก็ดีขึ้นได้